สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมตอนเช้านะครับผมวันนี้นะครับพานะครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับผมเข้ามา เดินชมนะครับที่ แปลงนานะครับผมของผมนะครับผมตอนเช้านะครับผม นะครับมะลิ105นะครับผมข้าวนะครับในนานะครับที่ผมได้ปลูกไว้นะครับผม นะครับเริ่มนะครับที่จะออกรวงกันแล้วนะครับ ถึงจะน้อยนะครับใช้รถไถน้อยนะครับแต่ 100% นะครับปีนี้นะครับผม ดูนะครับซูมให้ดูใกล้ๆนะครับนี่นะครับเริ่มออกรวงแล้วนะครับ กำหนดการนะครับคิดว่าน่าจะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผมน่าจะกลางเดือนหน้านะครับผมน่าจะเริ่ม ที่จะเก็บเกี่ยวกันนะครับผมสำหรับนะครับข้าวมะลิ105นะครับข้าว นาปีนะครับไวแสงนะครับข้าวไวแสงนะครับผม นะครับผม ก็พานะครับชมบรรยากาศนะครับผมไม่มีอะไรนะครับมากมายพาชมบรรยากาศนะครับตามท้องไร่ท้องนานะครับท้องทุ่งนะครับผมนี่เลยนะครับผม บรรยากาศนะครับถ่ายทอดกันนะครับ ให้ดูกันนะครับสดๆนะครับผมกับ ผมนะครับสวนฉัตรจิรานะครับผมที่แปลงนานะครับบ้านน้องเหล็กนะครับปีนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับผมผู้ติดตามใหม่แล้วก็ผู้ติดตามเก่านะครับผม ช่วงนี้ก็จะวุ่นนะครับกับ การขายของอย่างเดียวนะครับปีนี้แล้วก็เข้าสู่ฤดูหนาวนะครับผม ก็จะเพาะต้นไม้ทำต้นไม้นะครับเพาะพันธุ์กล้าไม้นะครับขายนะครับสำหรับ ต้อนรับฤดูหนาวนะครับที่จะมาถึงนะครับ อย่างเป็นทางการนะครับผมในเดือนหน้านะครับ แล้วก็วันนี้ครับมีโอกาสนะครับได้เข้ามา รีบมานะครับมีโอกาสนะครับก็รีบมานะครับ รีบมาออกมานานะครับไม่ได้มา1 อาทิตย์แล้วนะครับผมนะครับมาก็มีตานะครับ ท่านมาตัดหญ้าให้นะครับตลอดนะครับเพราะว่าท่านจะมาขอไว้นะครับนาเขาอยู่แถวๆนี้นะครับผมเขามาขอไว้ว่าเขาตัดไปให้วัวควายนะครับเราก็เลยอนุญาตนะครับให้เขามาตัดแล้วก็ดูแลนะครับแปลงนาให้นะครับ เป็นอย่างดีนะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณตานะครับ นาข้างๆนะครับที่มาช่วยนะครับดูแลให้นะครับเวลา ที่เราไม่ได้มาที่แปลงนานะครับผม ข้าวก็ ดูแล้วก็ อย่างที่ผมบอกนะครับผมถึงจะน้อยนะครับแต่ 100% นะครับผม ตอนนี้น้ำก็เริ่มที่จะ ขาดหายไปนะครับผมนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็จะเหลือแต่ต้นข้าวนะครับ เขียวกระกียังเขียวกระกีอยู่นะครับตอนนี้ ไม่น่าจะเขียวกระกีเนาะเรียกสีอะไรเนาะนี่เนาะ สีออกหมอกๆเนาะนะครับ บางนะครับบางกระจุกนะครับที่ ต้นแข็งแรงสมบูรณ์กว่าก็จะเริ่มนะครับที่จะหางใสแล้วก็แบบ เหลืองนิดๆแล้วนะครับปลายรวงก็เริ่มเป็นสีเหลืองนะครับนิดๆนะครับผม กล้องอาจจะซูมนะครับไม่ถึงนะครับเพราะว่าเป็นนะครับกล้องจากโทรศัพท์มือถือเนาะ ครับเอาเป็นว่านะครับพา มาชมนะครับผม นะครับเพื่อนๆท่านใดทำนาบ้างเนาะมีคนทำนาไหมเนาะ นะครับ หรือว่าจะมีแต่คนที่ทำงานนะครับ ผมบางท่านอาจจะทำธุรกิจส่วนตัวหรือบางท่านก็ ทำงานนะครับ เป็นนะครับ พนักงานตามบริษัททั่วไปนะครับ ผม หรือบางท่านอาจจะเป็นรัฐวิสาหกิจนะครับ ก็ เอาใจช่วยนะครับสู้ๆนะครับ ผมช่วงนี้นะครับปัญหาก็อาจจะรุมเร้าเยอะแยะมากมายนะครับกับ อาจจะไม่ได้เกิดกับทุกคนนะครับ แต่ว่าสำหรับท่านใดที่มีปัญหานะครับเยอะแยะมากมายก็เป็นกำลังใจให้นะครับ ทุกท่านนะครับ ครับดูนะครับบรรยากาศลมเย็นสบายนะครับ ผม ไม่มีที่ไปนะครับ หรือ สุดนะครับ ทางตันก็ ท่านใดนะครับ มีที่มีทางนะครับ ก็ เดินทางนะครับกลับบ้านเรานะครับ ผม ไม่อดตายครับ ผมมาทำเกษตรนะครับ เหมือนผมนะครับทำเกษตรนะครับ ทำเกษตรไปด้วยนะครับ ขายของไปด้วยนะครับทำธุรกิจส่วนตัวนะครับ ผม แต่ก่อนนะครับ ผมก็ ทำงานนะครับ เป็นพนักงานเหมือนกันนะครับ และผมก็ยังเดินทางแม้แต่ไปทำงานต่างประเทศผมก็ไปนะครับ ผมแต่ ก็มันไม่ใช่นะครับ ผมยังไม่สุดนะครับ ความสุขที่แท้จริงนะครับ แล้วแต่ว่านะครับ ใครจะหาเจอนะครับ ก่อนกันนะครับ ผมแต่ตอนนี้นะครับ ผมหาเจอแล้วนะครับ ผม ความสุขที่แท้จริงนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ผมตาม ท้องทุ่งนะครับ ท้องไร่ท้องนานะครับบรรยากาศดีๆ ได้อยู่กับครอบครัวนะครับ ผมก็มีความสุขแล้วนะครับ ผมตอนเช้าก็ ทำเกษตรนะครับ อยู่บ้านสวนทำสวนปลูกต้นไม้ ตอนบ่ายก็ นำของนะครับ ผลิตภัณฑ์ ทางการเกษตรนะครับ ที่เรา ได้ปลูกเองนะครับทำเองนะครับนำไปขายนะครับ ที่ตลาดนัดนะครับ ผม หรือแม้กระทั่งนะครับ มีคนนะครับ มารับซื้อของเราเองนะครับ ที่สวนนะครับ ผมนี่นะครับ ชีวิตที่ผมหาเจอนะครับ ผมไม่ต้องไปดิ้นรนนะครับ ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครนะครับ เหนื่อยก็พักนะครับ งานของตัวเองทำของตัวเองนะครับ ที่สวนนะครับ ผม นี่นะครับ บรรยากาศนะครับ นี่เป็นแปลงนาของผมทั้งหมดนะครับ นี่ ปอตานะครับ ท่านยกให้นะครับ นี่นะครับ ประมาณ10กว่าไร่นะครับ นี่นะครับ ปีนี้ทำนาไม่ได้ไถนะครับ นี่ปั่นเอาเลยนะครับ ผม <laughs> แล้วก็บางส่วนก็ครึ่งหนึ่งก็ ใช้รถไถเดินตามนะครับ รถไถเล็กนะครับ ตามที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับแต่ก่อนทำนานะครับ ผมก็ใช้รถไถเล็กนะครับ ผมบ้างรถไถใหญ่บ้างนะครับ ตรงไหนที่เราลงไม่ได้นะครับเราก็ ใช้รถไถใหญ่นะครับ ผมตรงไหนเราทำได้สบายๆง่ายๆ แล้วก็ใช้รถไถเล็กนะครับ อนุรักษ์ไว้นะครับ ผม แวะเข้ามานะครับ พูดคุยทักทายกันนะครับ ผมได้นะครับ ผมยินดีนะครับต้อนรับทุกท่านนะครับ ผม แล้วก็ยินดีนะครับให้ คำแนะนำนะครับ ด้านการทำเกษตรนะครับ ผมสำหรับท่านที่ สนใจนะครับ ในการทำเกษตรนะครับทำเกษตรนะครับ ไม่ว่า เรื่องใดนะครับ บอกเลยว่าทุกเรื่องนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพาะต้นไม้ กล้าไม้ปลูกไม้ผลนะครับ ผมหรือว่าการ ทำดินเพาะ ผสมดินปลูกนะครับ ผม สามารถนะครับแบ่งปันให้ความรู้ได้กับ ทุกท่านนะครับ ที่สนใจนะครับและรัก ในการที่อยากจะทำเกษตรนะครับ ผมแต่ยังไม่มีความรู้นะครับ ไม่มีพื้นฐาน หรือรวมแม้กระทั่งนะครับ ในการทำเกษตรแล้วไปขายที่ไหนนะครับไม่มีที่ขายนะครับผม คอมเมนต์นะครับทักทายกันเข้ามานะครับผมยินดีนะครับมีคำแนะนำดีๆนะครับผมเอาปลูกแล้วไปขายที่ไหนขายยังไงนะครับหรือแม้แต่ ประสบการณ์ด้านขายของนะครับตลาดนัดและก็ขายของออนไลน์นะครับผมยินดีนะครับให้คำปรึกษานะครับทุกท่านนะครับผม ท่านใดสงสัยอะไรข้อไหนยังไงหรือสนใจยังไงนะครับผม ทักทายกันเข้ามานะครับผมพูดคุยกันไม่เป็นไรนะครับผม ยินดีให้คำปรึกษาทุกท่านนะครับผมไม่กีดกันนะครับผม ยินดีเป็นเพื่อนกับทุกท่านนะครับผม นะครับ ทักทายกันเข้ามานะครับและช่องของเรานะครับยังมีนะครับตอนนี้เปิดนะครับชุมชนนะครับ เปิดชุมชน สำหรับท่านที่เป็นเพื่อนก็สามารถนะครับโพสต์หรือว่าคอมเมนต์เข้ามาทักทาย พูดคุยกันนะครับสานสัมพันธ์กันได้นะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผม นะครับ ผมเปิดแล้วนะครับผมเปิดแล้วนะครับชุมชนนะครับให้เข้ามาพูดคุยกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่แวะเข้ามานะครับ ทักทายนะครับเพื่อนๆพี่ๆ มิตรรักนะครับเพื่อนสนิทมิตรสหายกันนะครับผมในช่องนะครับผม หรือว่าท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามหรือว่าเข้ามารับชมใหม่ก็อย่าลืมนะครับผม เข้ามานะครับติดตามกันไว้นะครับเป็นเพื่อนกันไว้ สานปฏิสัมพันธ์กันไว้นะครับผม นี่นะครับแปลงนานะครับผม ยินดีตอบรับทุกท่านนะครับผม นะครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจากไปแล้วนะครับผม ก็ ไม่ได้ลงคลิปแนวนี้มาสักพักหนึ่งนะครับผมวันนี้มีโอกาสได้มา เดินนะครับที่นาตอนเช้าๆประมาณนะครับ 7-8 โมงนะครับสูดบรรยากาศดีๆก็อยากเปิดนะครับภาพแบบนี้นะครับภาพความหลังนะครับถ้าใครนะครับ ประมาณช่วงนะครับยุค 90 เนาะ ใคร ก็จะมีภาพแบบนี้นะครับตอนสมัยเป็นเด็กๆนะครับผม บางท่านอาจจะไม่ได้เห็นแล้วอาจจะเป็น10 ปีนะครับเพราะว่าต้องจากบ้านจากเมืองไปทำงานต่างประเทศหรือว่าที่กรุงเทพอาจจะไม่มีโอกาสได้เห็นภาพแบบนี้แล้วก็เลยอยากจะถ่ายทอดนะครับภาพแบบนี้ให้เพื่อนๆที่ไม่มีโอกาสได้รับชมได้ชมกันนะครับผมแค่นั้นเองนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องฝากพี่น้องไว้แค่นี้แหละครับผม ต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับเจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอจากไปแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
ละเนี่ยละนาดเบิ่ง <laughs> จากซ้ายจากขวาเบิ่งดูครับเบิ่งดูผมบ่มีคำสิเว้าก็ยังว่าผมบ่มีคำสิเว้าเบิ่งเอาพี่น้อง